สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ บันทึกหน้าสี่มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ ไทยโพสต์ อิสรภาพแห่งความคิด ยังคงอยู่ในช่วงหยุดยาวหลายวันหลายครอบครัวยกกันไปพักผ่อนต่างจังหวัด ยังไงก็ให้สนุกสดชื่นสดใสเดินทางปลอดภัยปลอดโควิดที่สำคัญเน้นตัวหนาขีดเส้นใต้ คนไทยทุกคนต้องช่วยกันเที่ยวแบบวิถีใหม่ล้างมือถูเจลแอลกอฮอล์ใส่หน้ากากอนามัยด้วยกันนะจ๊ะอย่าละหลวมเป็นอันขาด ส่วนด้านการบ้านการเมืองพรรคต่างๆกำลังขมักเขม้นวางตัวเกลี่ยคนเพื่อรองรับตลาดเลือกตั้งที่ไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่กันแน่ แต่ก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้แล้วสำหรับประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ เริ่มชัดเจนขึ้นในการจัดการกับกลุ่มคนที่กระด้างกระเดื่องดื้อรั้น ไม่ยอมปฏิบัติตามมติพรรค ก่อนหน้านี้เคยได้ยินว่าใครอยากลองของชอบแตกแถวจะโดนลงโทษโดยการไม่ส่งลงสมัครรับเลือกตั้งสส คราวนี้ตอนนี้เจอเข้ากับตัวซะแล้วตัวอย่างเช่น อันวาสาและสสปัตตานีที่นิยมโหวตสวนมติพรรคในเรื่องต่างๆและให้เหตุผลในการสนับสนุนการกระทำของตัวเองว่า ฟังจากเสียงชาวบ้านมาแล้ว สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจุรินทร์ออนทัวร์สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็เกิดเหตุสงสัยผู้บริหารพรรคจะเหม็นขี้หน้าสสแกะดำผู้นี้ จึงไม่ยอมบอกกล่าวให้ไปร่วมประชุมแม้แต่มาเหยียบถึงปัตตานีก็ยังไม่เรียกไปพูดคุยไถ่ถาม เจ้าตัวถึงขั้นทำหนังสือไปถึงผู้บริหารพรรค สอบถามถึงวุฒิภาวะทั้งยังรำพึงรำพันว่าเป็นสิ่งตอกย้ำชัดเจนที่คนในพื้นที่ลือกันว่าจะไม่มีชื่อตนเองลงสมัครในนามพรรคประชาธิปัตย์แล้ว ยังไม่จบเท่านี้ปมปัญหาใหญ่ในค่ายพระรามหกที่เป็นมากกว่าพรรคที่เขาว่าไว้ ประเด็นใหม่ล่าสุดนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ อดีตสสพัทลุงโพสต์เฟซบุ๊กแสดงความไม่พอใจประกาศให้โลกรู้ว่าตอนโดนหมิ่นเกียรติสืบสาวราวเรื่องอดีตรัฐมนตรีวัฒนธรรม เจอผู้บริหารพรรครวบหัวรวบหางในเมื่อตัดสินใจจะไม่ลงสมัครสส ก็จะให้ทายาทในตระกูลธรรมเพชรลงแทนในจังหวัดพัทลุงเขตเลือกตั้งที่สอง นิพิฏฐ์เข้าใจว่าตามธรรมเนียมปฏิบัติที่พรรคเคยทำมาก็ต้องถามเจ้าของพื้นที่เดิมก่อนไหมว่ามีใครในดวงใจไว้หรือไม่ แต่นี่ยุคจุรินทร์ทำได้ไวทำได้จริงข้ามหัวกันไปเลยไม่ถามแม้แต่คำเดียวเอาละก็ค่อยๆเรียนรู้นิสัยการบริหารพรรคของหัวหน้าจุรินทร์กันไป ความจริงถ้าเชิญมาคุยเปิดอกแบบลูกผู้ชายวัดด้วยเหตุและผลความรู้สึกที่มันคาใจจะไม่เกิดขึ้นแบบนี้การเลือกใช้วิธีไม่สื่อสารแล้วจู่ๆมัดมือชกรังแต่จะสร้างความแตกสามัคคีภายในพรรคเปิดช่องให้คู่แข่งนั่งหัวเราะฟันโยก ข้ามมาดูมวยคนละรุ่นระหว่างศักดิ์สยามชิดชอบจากค่ายภูมิใจไทยปะทะมงคลกิจสุขสินธรานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลเมื่อวานนี้ เต้พระรามเจ็ดเข้ามอบตัวกับตำรวจที่เมืองบุรีรัมย์ตามหมายจับของศาลแขวงแล้วโทษฐานนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และหมิ่นประมาท เหตุเพราะไปไลฟ์สดกล่าวหารัฐมนตรีนมเย็นว่าไปเที่ยวผับแถวทองหล่อเมื่อปลายเดือนมีนาที่ผ่านมาจนทำให้เกิดคลัสเตอร์ทองหล่องานนี้มงคลกิจบอกว่าเตรียมอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆแปรงสีฟันยาสีฟันขันไปด้วย เพื่อจะได้นอนคุกเพราะไม่มีเงินประกันตัว เอาละว่าหากขาโจสภาเข้าตารางขึ้นมาจริงมันก็มีประเด็นให้น่าขบคิดว่าความเป็นสสจะหลุดไปด้วยไหม และถึงแม้จะรอดพ้นจากคดีไปได้เจ้าตัวยังต้องเผชิญกับวิบากกรรมที่ก่อไว้อีกเรื่องหนึ่ง ยังจำได้ไหมที่โพสต์รูปเสี่ยโอกำลังขี่เจ็ตสกีเล่นแล้วมีสาวคนหนึ่งนั่งซ้อนท้ายตอนนี้สาวคนนั้นแจ้งความเอาผิดเรียบร้อยเพราะทำความเดือดร้อนและทำความเสียหายให้เขาและครอบครัว ปิดท้ายที่คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญกรณีไพบูลย์นิติตะวันยุบพรรคตัวเอง เพื่อไปเข้าร่วมพรรคพลังประชารัฐสามารถทำได้ สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.เห็นว่าคำวินิจฉัยของศาลตรงไปตรงมาทางข้อกฎหมาย ตีความทุกอย่างตรงตามข้อกฎหมาย ไม่มีสิ่งผิดเพี้ยนแต่ในทางรัฐศาสตร์ประตูแห่งเล่ห์กลของการหลีกเลี่ยงกฎหมายที่ห้ามควบรวมพรรคในระหว่างอายุของสภาผู้แทนราษฎรได้ถูกเปิดโดยศาลรัฐธรรมนูญแล้วจากนี้พรรคใหญ่สามารถควบรวมพรรคเล็กโดยใช้มติกรรมการบริหารพรรคเล็กส่วนพรรคเล็กจะมาด้วยเสน่หาหรืออามิสสินจ้างนั้นไม่ทราบแต่นี่คือทางออกใหม่ที่สวยงามไม่ต้องลงมติไล่แถมยังไปได้เป็นกลุ่มก้อน เป็นบรรทัดฐานใหม่อีกเรื่องสำหรับการเมืองไทยอาจารย์สมชัยพูดสั้นๆกระชับแจ่มแจ้งฉะนั้นจะตัดสินใจเลือกพรรคเล็กพรรคใดคราวหน้าดูให้ทีเด้อชูนโยบายหาเสียงอะไรมาหลอกทั้งเพเพราะต้องไปยุบรวมกับพรรคอื่น Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ